เฮ้ยเหรอครับ
เดินงี้เลยเหรอขับรถเบาๆหน่อยครับพี่ชาย
เฮ้ยกูเฮ้ยแป๊บนึง
ส่วนเล่นดิ
สวยเปล่า
ไทยเปล่า
ถามว่าสวยเปล่า
ไม่อีกรอบนึงจะแต่งเต็มแล้วนี่
ทำหน่อยก็ดี
ทำไมเอง
ต้องเปิด
ไอ้คอปเตอร์เองมันขาวจังวะ
ไม่น้องไม่ค่อยน้องน่า
เปิดเปิด
หัดขับรถ
เปิดหน่อยเปิดถ่ายรูปให้หน่อยเดี๋ยวกูจะลงลงไอ้นี่
ไม่เขาไปถ่าย
เฮ้ย
เฮ้ยเอาเหี้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
หายไปแล้วแก๊งหายไปแล้วแก๊งเอ็มซี
เฮ้ยเหรอครับ
เดินงี้เลยเหรอขับรถเบาๆหน่อยครับพี่ชาย
อันนี้คือโอ้โห
ออกมาจากร้านเนี่ย
ทำไม
คุณมันมันมันทางเดียวต้องเบาเบาคันเร่งหน่อยครับตรงนี้มันเป็นพื้นที่ชุมชน
ขอโทษครับ
โอ้คุยคุยอยู่แม่งหายไปเลยเหี้ยเมื่อกี้
เรื่องพี่อาจจะ
โดนรถ
ว้าได้เลยอะเมื่อกี้ ต้นนะว่าเรา
เดี๋ยวได้จะเอาถีบออกนะ
เลี้ยวขวานะเลี้ยวขวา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 
เป็นคนนำทริปที่ดีจริงนะ
เอาก่อนวะ
เป็นคนนำทริปที่ดีใช้ได้นะเพื่อน
เฮ้ยกูเฮ้ยแป๊บนึง
ส่วนเล่นดิ
ส่วนเล่นส่วนเล่น
ทีบ
ไอ้เป๋อถ่ายรูปยังเป๋อ
เออเอาเอาเอาดูดู
เป๋อถ่ายรูปยัง
จะถ่ายให้เพื่อนจะถ่ายให้
โอเค
มาวันแรกไม่ให้ทำอะไร
บ๊อบขับขึ้นมาหน่อยบ๊อบ
ไอ้บ๊อบเขามา
มาวันแรกไม่ต้องทำอะไรเลย
ต้องรักษาความเร็วหน่อยว่ะ
อยู่พวกนี้ไม่ได้ทำงานเลย
ไป
เอ้ยเอาความเร็วแปดสิบพอค่อยๆกด W อ่ะค่อยๆกด W ไปอ่ะ
ขึ้นมาอีกของของเราต้องลังท้ายว่ะพี่จอนถ้าเราถ่ายรูปอ่ะ
ไม่มึงหันหน้าดิมึงวนมึงวนรูปดิวนวนวนมุมกล้องไปข้างหน้า
ต้องขับช้าๆย้อนถ่ายอ่ะขับช้า
ได้แล้วพี่
สวยเปล่า
ถ่ายอีกเปล่า
ถามว่าสวยเปล่า
มุมนี้ได้นะเปิดมุมซ้ายเห็นปะมองมองไปทางซ้ายอ่ะแบบให้เห็นทุกคนอ่ะ
ผมถ่ายหลายรูปจัด
กลุ่มเราไปทำอะไรต่อเพื่อนจะจะไปรอบเมืองไหมเพื่อนเลยจิวนี่
อะไรนะเพื่อนนี่เดี๋ยวเดี๋ยวรออีกคนนึงเดี๋ยวเราจะไปต้นกล้า
สวยนะ
ใครใครยังไม่ทำไหมเนี่ย
ฉันนะเพื่อนฉันนะ
โอเคอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปช่วยก่อน
อยู่ดีก็ขยันฟาร์ม
ไม่อีกรอบนึงจะแต่งเต็มแล้วนี่
ทำหน่อยก็ดีแต่งเต็มไหม
เอออีกรอบนึงจะแต่งเต็มแล้วเนี่ยปี๊บ
กลุ่มเราแม่งใหญ่จัดบอกให้
นี่ร่างกายกูเป็นอะไรเนี่ยฮะ ทำไมกูอยากทำงานแบบนี้แล้ววะ เฮ้ย
ขอโทษครับขอโทษครับ
เฮ้ยไบเกอร์ขับรถอะไรวะเฮ้ย
ขอโทษทีขอโทษทีขอโทษที
อันนี้ระวังสิบล้อชนนะครับ
ขอโทษทีวันขอโทษ
ตาบอดแล้วถ้ามึงชนอ่ะ ขนาดนั้นไอ้กลุ่มอย่างใหญ่เลย
ไม่ไม่ครับไอ้นี่มีไบเกอร์หลงกลุ่มนะครับเมื่อกี้นี้
ใช่เหรอ
กูขับเลยไปหน่อยครับเพลิน
อ๋อ
กินลำเพลิน
กลับมาไปวนกลับมาเมื่อกี้
นี่ร่างกายกูเป็นอะไรเนี่ยฮะ ทำไมกูอยากทำงานแบบนี้แล้ววะ เฮ้ย เฮ้ย ทำไมบ้านมันรกอย่างนี้วะดูตรงไหนก็สกปรกให้ตายเถอะ
เอ้เรื่องเดี๋ยวแวะ ซ่อมรถเติมน้ำมัน
ปั๊มปั๊มปั๊มหลักเราไอ้นี่เลย
ปั๊มบนปั๊มบน
วันนั้นกูยังไม่เสร็จเลย
เอาเราแวะ rest rest area ก่อนนะเพื่อนโอเคไหมเนี่ยปั๊มเนี้ย
อ๋อปั๊มนี้คือ rest area เหรอเพื่อน
ใช่ใช่
ตั้งเองป่ะเพื่อนชื่อคุณคุณ
อะไรนะเพื่อนตั้งเอง
ตั้งเองใช่ไหมเพื่อน
เดือง
ว่าไง
ไอไอเบิ้ลมันอยู่ช่องพี่ป้ายเบิ้ลน่ะ
ไม่ไม่ทำไมอ่ะ
ป่ะพอดีวันนี้ผมมีเรื่องจะคุย
มันอยู่ช่องพี่ครับมันอยู่ช่องพี่
มันอยู่ช่องพี่เหรอบอกมันมาหาผมหน่อยนะผมมีเรื่องจะคุยกับมัน
มันบอกมันไม่ไปห้องมึงครับเดี๋ยวมันบอกบาซ่ามึงขึ้นจ่าฝูงแล้วมันไม่อยากคุยมันบอกงี้
มันน่าจะเจียมตัวแล้วล่ะฝากบอกมันเจียมเจียมตัวด้วยนะพี่นุก
ไบเกอร์ฟาร์มแล้วพี่ ของฟาร์มแล้วไบเกอร์วิถีชีวิตอะ มันจะเอาเงินไปแต่งรถ